ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เธอคงรู้เพลงที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอเพราะเธออาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามที่คุณที่ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอและฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่ที่ถามเธอ ได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านคำก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอได้พูดคุยก่อน Just wanna be with you all night ไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราที่มันสำคัญ ที่สุดเลยเพราะเธออาจจะคือสิ่งที่สวยงามที่คุณที่ฉันอาจ จะไม่มีวันได้เจอและฝันอยู่หรือฉันอาจจะ แถวหน้าระวังกล้องแตกนะฮะ บอกมาคืนนี้แค่อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านคำก็ยอม ตอบมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งและก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้ง โอ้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  ครับ อย่างที่ หลายๆคนรู้กันนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้หล่อเหมือนเจมส์จินะฮะ ตาผมอาจจะไม่ได้โตเหมือนเขา แต่สะโพกผมเร็วกว่าเขาแน่นอนครับ ขอบคุณครับ เอาเป็นว่าตะกี้สนุกไปพอประมาณ สนุกไหม เสียงแค่นี้กลับแล้ว สนุกไหม ถ้าสนุกอยากอยู่ต่อไหม ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่ม ครับ ขอบคุณครับ ไปไม่ถูกนะฮะ ก็ ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มอยากจะอยู่ถึง4 ทุ่มไหม คนข้างหลังบอกบ้านช่องก็มีจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมล่ะรู้นะแหม เธอเรากลับบ้านกันเถอะเราอยากกลับบ้านแล้วว่า ใช่ไหม ยังก่อนจะกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยสร้างอารมณ์ นะ อารมณ์อะไรฝั่งนี้ถามให้ทุกคนมีความสุขจะได้กลับบ้านไปยิ้มให้แฟนยิ้มให้คนรักโอเคไหม ถ้าโอเค ขอปีกนางฟ้าหน่อย ยกมือขึ้นมาใครรู้ตัวว่าตัวเองเป็นนางฟ้ายกมือขึ้นมานะจ๊ะ ใครอยากเป็นเทวดายกมือขึ้นมา นางฟ้าและเทวดามักจะมีปีกเพราะฉะนั้นลองนึกภาพที่นี่เราอยู่บนสวรรค์ชั้นเจ็ด สวรรค์ชั้นเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดมันทั้งวันทั้งคืนมันจะเวนเจ็ดเจ็ดไปเจ็ดมายังไม่เข็ด จริงพวกพลังยังไม่เสร็จเห็นเด็กแบล็คกันทั่วบ้านทั่วเมืองไอ้ตัวเองเป็นแบล็คทำให้ดังสั่นสะเทือนส่วนข่าวสดมีเรื่องจริงไม่บิดเบือนเดชิวเต้นตอนมาเตือนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน อยากจะปาร์ตี้ก็ต้องดีเจวายลองจะมาอยากเอาสักทีเจ็บลาเอาแบบขำๆผมก็แค่เล่นครับเล่น สวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดไหนใครชอบเจ็ดยกมือขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีมากครับผม กติกาต่อไปง่ายๆไม่ยาก เวลาผมบอกว่าใครเป็นคนชอบเจ็ดพูดพร้อมกันว่าขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับพี่โอเคไหม
ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติมเบนซิน ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วก็ไม่มีคาร์บอมมือบอกกวนให้คนต้องตายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่มีเวทีมีแต่เวทีแสนสบายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้อง SMS จับได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเขาไม่เล่นกันเขามีน้องๆให้คุยได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องหวยบนดินใต้ดินตอนนี้มันก็ออกขึ้นไปขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
เยี่ยมมาก ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขอขึ้นอีกที่
ชั้นเจ็ด ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ไหนใครชอบเจ็ดยกมือขวาขึ้นมา ทีนี้ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างย่อลงพร้อมกัน Say ho, say ho, say ho, say ho.
Yo DJ, drop the seven back in the land. Do this one more time. Snow White ที่มันแสนจะสวยลองถึงเราต้องสวยก็ต้องเป็นแค่ชั้นเจ็ด รักก๊อกชอบก๊อกที่ก๊อกต้องดูก๊อก สุวนันท์น้องนุ่มวรนุชก็ไม่เคยจะหลุดออกไปจากหนังช่องเจ็ดแข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทุกปีก็ยังต้องใช้เบอร์เจ็ด สร้างบ้านเมืองสวยสดใสเกมทุกคนใครก็ต้องไปดูช่องเจ็ดเซ็กซี่เซ็กซี่จะได้ สวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า
ไม่ดังเลยขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแซ่ ไหนใครชอบเจ็ดขอขึ้นดังๆพร้อมกันอีกทีขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขอเสียงหน่อยเร็ว ยังไม่จบ ยังไม่จบ รูปตะกี้ขึ้นหรือยังจ๊ะที่รัก ขึ้นหรือยัง ยังไม่ขึ้น อะไรนะครับ อยากถ่ายบ้างกลับบ้านไปถ่ายพร้อมกันไป อะไรนะฮะ อยากถ่ายบ้างอ่ะถ่ายมา มา หนึ่ง สอง ขอบคุณครับ อะไรครับ โอ้ยถ้าจะถ่ายทุกคนคืนนี้คงไม่เสร็จนะฮะโอเคไหมเอาเป็นว่า ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังอยากสนุกกันต่อไหม ก่อนจะร้องเพลงนี้เนี่ยคือผมไม่ได้ร้องมานานแล้วนะ กติกา มีกติกาตลอดเวลาเลยเป็นคนทำอะไรอยู่ในกฎระเบียบดูจากหน้าตาสิครับ เป็นคนทำอะไรอยู่ในระเบียบเสมอหน้าตาก็ยังหล่อถูกระเบียบใช่ไหม โอ้โหยกมือโบกไปอย่างนี้ใจร้ายมากเลยอ่ะ อย่าทำอย่างนั้นสิตัวเองนะ อ่ะ ครับ อะไรนะฮะ ขอบคุณครับ อ่ะ เดี๋ยวแฟนคลับน้องแกลนจะรอนานเอาอย่าเพิ่งเอาป้ายลงมาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แกลนขึ้นมาจะต้องเห็นป้ายไฟ ตัวเอไปไหน อ่ะโอเค ยังอยู่นะ โอเคครับผม อ่ะ คือเพลงต่อไปที่ผมจะร้องเนี่ยอย่างน้องแกลนเขาจะร้องเพลงไหนแฟนคลับน้องแกลนช่วยกันส่งเสียงดังๆโอเคไหม เพลงของผมไม่ยากขอแค่เออเออเออไปด้วยกันคิดว่าทุกคนดูมวยแค่นั้นพอโอเคไหม โหยหน้าน้องนักศึกษาคนนี้ถูกใจมากเลยเพราะผมบอกเออเออไปด้วยกัน นะเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือให้น้องแกลนแล้วไปสนุกด้วยกันกับ2เพลงนี้ครับผม
บอกว่าฉันต้องระวังให้ดี บอกว่าฉันนั้นต้องยอมทุกที อย่าได้เถียงกันถ้าเธอหลายใจ เราอยากนั้น บอกว่าฉันนั้นก็เป็นเท่าไร บุคลิกก็ต้องเปลี่ยนสมัย ไม่อย่างนั้นฉันจะโดนแยกทาง จะทิ้งไป
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยแล้ว
ฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย ต้องไปต้องลองให้รู้ไปเลยสักที
แล้วมองอะไรกันมองกันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้น้อย แล้วมองอะไรกันดูเราใจกันดีแล้วมองทำไมกันดูไม่สมองฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉัน เห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่น เดี๋ยวน้องแกรนเติมให้ที
อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อยากให้รักให้มองทำไม ฉันไม่เข้าใจว่าเธอมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉัน เห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นเธอมองฉัน
อย่ามองตรงนั้น
อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองอย่างนั้น อยากจะรักให้มองทำไม
และนี่คือแกรนด์ฮอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ